ว่าพวกผู้ชายในทั้งตระกูลว่าพวกผู้ชายหมดทั้งตระกูลเดี๋ยวจะสตาร์ฟไว้ที่ศูนย์มนุษย์
แม่บอกแซวมากนักจะสตาร์ผู้ชายไว้ศูนย์มนุษย์กันเลยทีเดียวนะคะ แสดงที่ไหนก็ได้กลอนบทใหม่มาด้นสดเสมอค่ะ ลูกหล่อลูกชนไหวพลิบแบบนี้ ก็ต้องเป็นแม่กลอนเพลงแห่งเมืองสุพรรณเท่านั้นนะคะ แม่ขวัญจิตศรีประจันค่ะ ร้องรับกระชับฉับไวได้ใจความแสดงถึงเอกลักษณ์ของเพลงฉ่อยด้วยนะคะ นี่เป็นทางเพลงที่พบในจังหวัดทางภาคกลางตอนล่างค่ะ เช่นนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีและกรุงเทพนะคะ นิยมร้องกลอนสลับด้นสดแล้วก็มีจำนวนคำในกลอนวรรคหลังเนี่ยน้อยกว่าเมื่อเทียบกับเพลงฉ่อยของภาคกลางตอนบนค่ะ
ดูคอคอดเหมือนคอขวดนะปากมีหนวดหนวดแพะด้วยนะ ดูคอคอดเหมือนคอขวดปากมีหนวดเหมือนขอบนอกขอบหูแกแถบนอกเหมือนคอ
และมรดกกระจกทอดเป็นตัวแทนเพลงไทยเพลงก่อนรุ่นเก่าก็เล่าว่าเราว่าลอยหล่อมัจจุราชลาขอ
อันนี้มาเป็นอีกคณะหนึ่งแล้วนะคะ คณะโกมินค่ะ อันนี้จะเน้นจำคำกลอนทอดทำนองหวานเป็นลีลาฉ่อยเฉพาะตัวของโกมินภูลเขตกิจทองใบจินดานะคะ อีกคณะดังค่ะที่เกิดจากการรวมตัวของพ่อเพลงแม่เพลงในจังหวัดชัยนาทนครสวรรค์และอุทัยธานี สืบทอดกันมากว่า100 ปีแล้วล่ะค่ะ จนเป็นเอกลักษณ์ของคนเพลงพื้นบ้านฝ่ายเหนือ ซึ่งนำมาแสดงให้ชมกันในงานเสวนาและการแสดงทางวัฒนธรรมค่ะ เพลงฉ่อยเพลงฉ่าลีลาทางเหนือกับใต้บอกเล่าเสน่ห์เพลงพื้นบ้านที่แตกต่างไปตามท้องถิ่น
ดูร่างกายก็น่าเสยทีละลอยก็เทนเลยนี่ไม่ติอะไร
คือเนื้อ มันจะน้อยกว่ากัน อาจจะวรรคหน้าวรรคกลางวรรคที่สามเท่าแต่สุดท้ายเราจะเพียงสองคำสามคำก็ลงเอชาแต่ของเรารับว่าเอเอชาเอชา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 หน่อยแม่ ของเขามันเอเอเอชาชาชาแต่ทางนี้มันน่าจะเป็นกลอนด้นมันจึงยาวบ้างสั้นบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าเป็นคนดูเนี่ยฟังตรงนี้มันเหมือนว่ามันจะสนุกกระชับ
ที่จริงเพลงฉ่อยนครสวรรค์มันก็อยู่ภาคเหนือตอนล่างอยู่แล้ว นะหรือว่าภาคกลางตอนบนเนี่ยนะก็เลยออกมาในรูปนี้อย่างผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ครูสะอาดกับแม่ทองเกลียวแล้วคนที่สามคือพ่อสุชินให้ผมแต่งเพลงมาได้ แล้วก็สามารถมาร้องได้เมื่อก่อนประทะกับเจ๊ขวัญจิตหลายครั้งผมชอบร้องยาวติดพ่อชิน พ่อชินแกแนะแนวมาว่า สมควรร้องอย่างนี้นะกลอนยาวๆจะเป็นกลอนเกลี้ยวหรือจะเป็น กลอนด่า หรือจะเป็นประวัติต่างๆอะไรแบบนี้
ที่แผ่นเสียงตราอันนี้มันเก่าเก่ามากด้วย
ถึงจะไม่สามารถสืบค้นได้ว่าชื่อนายเป๋ที่ปรากฏบนแผ่นเสียงเพลงฉ่อยสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นใครนะคุณผู้ชม
อาจจะเป็นรุ่นแรกๆนะ นายพันแม่อินแม่ผิวเป็นผู้ร้องนี่ก็คือพ่อเพลงแม่เพลง เพลงฉ่อยเพลงทรงเครื่องยุคแรกๆเนี่ย
แต่ความนิยมในยุคนั้นค่ะก็ทำให้เพลงฉ่อยถูกเรียกว่าเพลงเป๋ตามชื่อพ่อเพลงมาแล้วค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นภาพเก่าที่หยิบมาเล่ากันบนเวทีกว่า 60 ภาพนะคะ
ก็ทำให้อ่านได้ง่ายผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้สบายมาก
เกิดจากการค้นคว้าของนักสะสมอาจารย์อเนกนาวิกมูลนี่แหละค่ะ ก็บอกเล่าความเป็นมาเห็นภาพการสะท้อนเปลี่ยนแปลงของเพลงพื้นบ้านตามยุคสมัยนะคะ
ในเรื่องขับร้องท่านพูดถึง การเล่นอะไรต่างๆสารพัดอย่าง
อย่างเช่นบางแห่งเนี่ยเรียกเพลงฉ่ามาจากท่อนร้องรับตามจังหวะเอชานั่นแหละนะคะ จากการค้นคว้าก็ยังทำให้นักสะสมรุ่นใหญ่มองว่าการศึกษาเพลงพื้นบ้านเนี่ยต้องบันทึกไว้ทั้งภาพและเสียงเลยนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมายังมีแหล่งข้อมูลน่ะไม่ค่อยเยอะนักค่ะ หวังให้การแสดงพื้นบ้านตามแบบท้องถิ่น ได้รับการบันทึกแบบจริงจังถูกต้องเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตค่ะ
คอยเสาเรือน น้องสูเลือดให้นั้นแกกระเทือนนะถึงตูด
การจัดถ่าย เพลงพื้นบ้านแบบเหมือน ในสถานที่จริงหรือว่าจำลองบรรยากาศเช่นกำลัง เกี่ยวข้าวแล้วก็ไปร้องเพลงเต้นกำกันอย่างเงี้ยให้เหมือนแต่ก่อน คล้ายกับที่คุณเชิดเคย เล่นเพลงเยยเพลงอะไรใน ภาพยนตร์เรื่องแผลเก่า ซึ่งรัฐเนี่ยต้องลงทุนด้วย มันเป็นเรื่องสำคัญมากนะไม่งั้นพ่อเพลงแม่เพลงเนี่ยพอตายไปแล้วแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยรอไม่ไหวก็ตาย ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่สุดไอ้มรดกของชาติแบบนี้
เราพยายามที่จะนำเสนอความหลากหลายหลายๆทำนองหลายๆท้องถิ่นเพื่อว่า พ่อแม่ที่อยู่ต่างที่ก็จะได้มีโอกาสเข้ามาข้างในแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปิน เพราะว่าการที่เขาได้มาเข้ามาในกรุงเทพความรู้สึกของเขาคือพลังบางอย่างของการยอมรับของคนเมืองหลวง ทีนี้สิ่งเหล่านี้มันจะไปกระตุ้นใจที่จะทำให้เขาสร้างสรรค์งานใหม่ๆ
งานเสวนาและการแสดงทางวัฒนธรรมเพลงฉ่อยเพลงฉ่าลีลาทางเหนือใต้นะคะ
English goodbye
จัดขึ้นโดยศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรค่ะ
Selamat datang ใครฟังก็โอเค
ร่วมกับกองส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ
ทันสมัยแถมเลือกใช้ของแบรนด์เนม
ก็โดยจะมีการแสดงนะคะกิจกรรมเพลงพื้นบ้านแล้วก็เสวนาอย่างนี้นะคะตลอดทั้งปีเลีย
หรือลูกไม้มาเกี่ยวผ้า ประหนึ่งว่าท่านชอบอ ทำชีกอมาล้อเล่น หรือเห็นเป็นเรื่องสนุก